สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้ว Daddy On Duty นะครับ ถ่ายเสร็จแล้ว อยากให้ทุกคนดูเฉยๆคือมีหลายคนครับถามผมมาว่า ถ้าอยากไปเป็นบาริสต้าที่ออสเตรเลียควรเรียนมาจากที่ไทยหรือเปล่า ควรเรียนครับผม เพราะอะไร เพราะว่าผมปรับกล้องลงหน่อย เพราะว่าสมมุติถ้าเรามีโอกาสได้มา train งานที่ออสเตรเลีย แต่ตอนนั้นเรายังไม่มาเรียนยังไม่รู้อะไรใช่ไหมครับ มันจะเสียโอกาสตรงนี้ไป ผมเลยอยากแนะนำว่าให้เรียนมาก่อนที่ไทย ถ้าถามผมว่าเรียนที่ไหน อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ แต่ผมเคยลงเรียนของเลอกอดองเบอร์ตอนนั้นผมเรียนได้แค่วันเดียวผมรู้สึกแสบหลังเพราะผมไปสักตอนนั้นแล้วผมก็ไม่ได้เรียนอีกเลย <laughs> ก็ลองหาดูครับ หาที่เรียนที่สอนดู แล้วก็ถ้าสมมุติมีโอกาสได้มาปุ๊บเราได้เป็นเลย ได้รู้สักนิดสักหน่อยก็ยังดี โอเค วันนี้เราจะมาพูดเรื่องรัฐบาลอนุญาตให้นักเรียนในออสเตรเลียนะครับทำงาน full time แล้ว full time ก็คือปกติเขาจะจำกัดให้แค่ 20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ใช่ไหมครับ ตอนนี้ทำไปเลย มากกว่า 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ทำไปเลย จะทำกี่ชั่วโมงก็ได้ ผมรู้ได้พวกที่อยู่มาก่อนนะก็รู้ว่านักเรียนไทยทำเกินกันหมดแอนแน่รู้เยอะ ก่อนอื่นเลยคลิปที่แล้วผมให้ข้อมูลผิดครับผมเกี่ยวกับเรื่องถ้าจะมาออสเตรเลียต้องสอบ IELTS ตอนนี้นะครับประเทศไทยอยู่เลเวล2แล้วก็คือถ้าจะมาออสเตรเลียไม่ต้องสอบ IELTS นะครับผมขออภัยด้วย คือเพิ่งเปลี่ยนเป็นเลเวล2เมื่อปีที่แล้วช่วงโควิด อันนี้พลาดจริงๆพี่ยาดาทักมาบอกหลังไมค์ ผมขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมก็เป็นอันรู้ตรงกันเนาะว่าจะมาออสเตรเลียช่วงนี้ประเทศไทยไม่ต้องสอบ IELTS ทำวีซ่าโชคดีไป ครับผมก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องว่า เขาระบุไว้เลยนะครับว่า you can work for more than 40 hours a fortnight ก็คือคุณสามารถทำงานได้มากกว่า 40 ชั่วโมงต่อ 2 อาทิตย์ fortnight มัน 2 อาทิตย์ ก็จากเมื่อก่อนห้ามเกิน 20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ตอนนี้เขาไม่ระบุเลยเขาบอกว่าสามารถทำเกินได้ ก็คือมันเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ ประเทศออสเตรเลีย ก่อนที่เราจะไปพูดว่าสาขาอาชีพไหนทำได้บ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับลูกแล้วไปหาอะไรกินครับ ตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆ Southern Highlands เนาะสถานที่ที่ผมอยู่ ผมชอบมากเลยมันอยู่นอกเมืองด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปในเมืองครับผม เราจะไปดูโอเปร่าเฮาส์กันด้วย แล้วไปดูฟุตบาทที่ประเทศออสเตรเลียที่ว่ามันแบบ การเดินทางโดยรถไฟ เรือ รถเมล์รถรางที่เนี่ยมันลำบากหรือเปล่า ผมจะไปกับลูกสองคนเข็นรถเข็นไปด้วย จริงๆขับรถไปจอดในเมืองแล้วก็พาไปดูไปรีวิว เดี๋ยวพูดซะเวอร์เลย โอเคครับ ไปดูบรรยากาศกัน
Yeah. I'm gonna pack my bags up, walk out the door. I won't be back, you'll see me no more. No, no. You better leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. For me, there ain't no other.
รถหวอมาเขาเบี่ยงกันนะครับ พอเรารถหวอมาก็จะเบี่ยงกันหมดเลย เห็นไหม ง่ายๆแล้วเขาก็ไปกันเลย แค่นี้เอง
When I wake up
มากินเคบับร้านโปรดผมชอบมากร้านนี้
and when I come home at night, everything is covered in darkness and the sun is out of sight. I guess I'm living in the dark.
อิ่ม อิ่มมาก เห็นเมื่อกี้ไหมครับ ให้ทายเท่าไหร่ ชิ้นเบ้อเร่ออย่างนั้นอ่ะ มันเป็นเนื้อผสมไก่ 12 ดอล คือถ้าสมมุติเราทำงานวันหนึ่งใช่ไหมครับตกได้100 200เต็มที่300บางคน กินมื้อเย็น12มันก็โอเคนะมันก็ balance กันใช่ไหมอย่างที่ผมบอก อิ่มอยู่ท้องเลย วันนี้มาชูบอกว่าไปรับช้าๆหน่อยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้มาชูจะงอแงหรือเปล่าเพราะบางครั้งเวลามาชูเรียนวันพฤหัสใช่ไหมเป็นวันสุดท้ายแล้ววันศุกร์หยุดเขาจะเหนื่อยสะสมมาครับเขาจะเริ่มงอแงเดี๋ยววันนี้มาดูว่าจะงอแงหรือเปล่ามาถ่ายกัน เดี๋ยวจะเอากล้องตั้งไว้
วันนี้มี
นี่มีขับรถอย่าง
มาชู น้องไม่สบายเหรอลูก
หล่นเลย
ไม่สบายเหรอคะ แต่แล้วพรุ่งนี้จะไปใน city กับป๊าได้ไหมอะ
น่าจะไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าน้องไม่น้องเคย
อ๋อบอกป้าสิ
น้องไทยเอ็ดเหรอคะ
บอกป้าสิป้ามีกล้องด้วยบอกกล้องสิ บอกกล้องว่าน้องจะไปโรงเรียนได้เปล่าเออไปในเมืองได้เปล่าพรุ่งนี้
มาชูอยากกิน sweet thing ไหม เผื่อ feel better นะ
ไม่
ไม่เอาเหรอ สดชื่นยังสดชื่นยัง ไหนลองกินสิ โอ้โห ครับผมตอนนี้ถึงบ้านละเมื่อกี้พามาชูไปกินข้าวด้วยอะไรด้วยก็เลยถึงบ้านดึกเลย ดูสิ ข้างนอกมืดละ แต่ที่เห็นสว่างนี่เป็นไฟตรงนี้นะ ก็คือเรื่องของเรื่องนะครับวันนี้ที่ผมอยากทำคลิปให้ทุกคนคือมาอัปเดตข่าวสารสำหรับคนที่สนใจมาออสเตรเลียเนอะ <laughs> สำหรับคนที่สนใจมาออสเตรเลียเนาะก็อย่างที่บอกครับตอนนี้รัฐบาลให้อนุญาตให้คนที่ถือวีซ่านักเรียนที่ทำงานในสายงาน Hospitality หรืองานครัวงานโรงแรมงานบริการต่างๆหรือคนที่ทำงานในฟาร์มหรือคนที่ทำงานดูแลผู้สูงอายุ aged care หรือแม้กระทั่ง ดูแลผู้พิการ วันนี้ข้อมูลดูท่าทางแน่นเดี๋ยวขอ double check ก่อน <laughs> ถูกต้องนั่นแหละครับสามารถทำงานเกิน20ชั่วโมงต่อ week ได้แล้วนะ ข้อดีของมันก็คือเหมือนที่ผมเคยบอกว่าคนที่อยากจะ apply ในตำแหน่งเชฟใช่ไหมครับต้องมีประสบการณ์การทำงานมาใน full time 3 ปี part time 6 ปีซึ่งอย่างเราเนี่ยเป็น part time ตอนนี้เป็นโอกาสสำคัญครับที่จะทำให้ประสบการณ์การทำงานมันมีมากขึ้นก็เลยรีบไปบอกเจ้าของร้านเขารีบไปบอกเจ้าของร้านนะครับผมพรุ่งนี้บอกว่าอาทิตย์หน้านะครับขอทำงาน full จ่ายแบบ full time ไปเลย 38 ถึง 40 ชั่วโมงกฎใหม่ที่ว่านะครับออกมาตอนเมื่อวันที่ 10 พฤษภาที่ผ่านมานี่เองอย่าลืมรีบไปบอกเจ้าของร้านเลยว่าอาทิตย์หน้าขอทำ full time 38 ชั่วโมงถึง 40 ชั่วโมงอัดไปเลย เกินนี้ไม่เป็นไรอยากมาออกด้วยเหรอน้องอื้อแล้วเช็ดตูดยัง เช็ดแล้วใช่ไหมอยากมาออกด้วยเหรอ ไม่กวนป๊าป๊านะ ก็นั่นแหละครับผมมาอัปเดตข้อมูลให้ทุกคนฟังขอบคุณทุกคนที่อยู่ชมมาถึงณตอนนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายคลิปยังไม่ไปลูกพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายคลิปในเมืองผมสัญญาว่าจะมีอะไรมาให้ชมแน่นอนไม่เป็นคลิปหน้าเบื่อหน้าเบื่อเหมือน คลิปสองคลิปที่ผ่านมาผมรู้สึกว่า2คลิปที่ผ่านมาคือถ่ายไปแล้วพูดมันเยอะไปไม่มีเห็นบรรยากาศออสเตรเลียเท่าที่ควรเลย
เราจะไปโบสถ์เราจะไป ตั้งโบสถ์ด้วย
นั่งโบสถ์เหรอพรุ่งนี้เหรอคะหัวเข่าไปเรืออะไรมาเนี่ยนี่เป็นโรงเรียนหรือไปสนามรบคะ <laughs> เล่นอะไรมาฮะ
เล่นเจอ
เล่นเดิร์ดเหรอ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปอะไรทุกคนรู้แล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
โอ้